ในช่วงต้นนี้คุณผู้ชมที่เขาใหญ่นะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่มีรายงานเข้ามานะคะบอกว่ามีช้างป่าเพศผู้ที่ไปประลองกำลังกับรถของเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นชุดอารักขาช้างนะคะที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะช้างตัวนี้อยู่ในภาวะตกมันแต่ไม่ได้แสดงอาการที่ดุร้ายนะคะแล้วก็พยายามที่จะเข้าไปในจุดที่เป็นลานกางเต็นท์มีนักท่องเที่ยวอยู่เจ้าหน้าที่เขาต้องใช้วิธีการแบบนี้ค่ะคือเอาตัวรถเข้าไปขวางไว้ก่อนนะคะปิดกั้นไม่ให้ช้างเข้าไปในลานกางเต็นท์ลำตะคองค่ะก็พยายามจะให้ช้างเปลี่ยนเส้นทางการเดินให้กลับเข้าป่าแต่ช้างตัวนี้อย่างที่เราเห็นภาพเนี่ยนะคะคือก็พยายามที่จะเอาตัวหรือเอางวงเนี่ยมาดันรถของเจ้าหน้าที่นี่แหละค่ะทันอยู่สักพักหนึ่ง
ครับ ฮะ
ไม่ยอมกลับเข้าป่าด้วยคุณมนชัย
นี่อยู่ใกล้มากเลยนะฮะ
อยู่ใกล้ขนาดนี้แต่ลองสังเกตดูนะคะภาวะตกมันแต่ไม่ดุร้ายนะคะคือลักษณะนี้เจ้าหน้าที่เรียกว่าการประลองกำลังของช้างเพศผู้ค่ะก็เป็นการหยั่งเชิงคือถ้าตัวช้างเนี่ยเขารับรู้ได้ว่าสู้ไม่ไหวเขาก็จะถอยเดินต่อไปเรื่อยๆ จากจุดนี้ที่เราเห็นนะคะก็เดินไปจนถึงลานกางเต็นท์ผากล้วยไม้มีรถของนักท่องเที่ยวอยู่จนสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็กั้นแล้วก็ค่อยๆเลื่อนตัวรถผลักดันช้างนั่นนะคะจนช้างเดินเข้าป่าหายไปก็ถือว่าทุกอย่างเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีไม่ได้มีนักท่องเที่ยวช้างหรือว่าเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บค่ะแต่ก็ใช้เวลานานพอสมควรเลย
ครับ ครับซึ่งเจ้าหน้าที่เขามีความรู้ความเชี่ยวชาญทั้งเรื่องสัตว์เรื่องของพื้นที่ป่านะครับแต่ก็มีคำแนะนำมาถึงคุณผู้ชมมาถึงนักท่องเที่ยวด้วยเจ้าหน้าที่ชุดอารักขาช้างก็เฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องในเส้นทางที่อาจจะพบเห็น ฝากเตือนนักท่องเที่ยวครับเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีรถนักท่องเที่ยวบางคันจอดรถถ่ายรูปคุณธนิการ
ค่ะ
บางคนจอดเลยแล้วลงจากรถมายืนดูสิ่งเหล่านี้เจ้าหน้าที่บอกว่าห้ามทำนะครับไม่ควรปฏิบัติควรจะต้องปฏิบัติตามกฎของอุทยานอย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะการปฏิบัติตนที่เจอช้างไม่ควรดับเครื่องยนต์ไม่ควรหยุดถ่ายรูป และไม่ควรใช้แสงแฟลชนะครับไม่ควรบีบแตรด้วยเพราะว่าช้างอาจตกใจและทำอันตรายได้ต้องฟังคำแนะนำของเจ้าหน้าที่นะครับอันนี้ยังดีที่เป็นเจ้าหน้าที่เองเขาไปเจอ